นี่ก็ซื้อของไปเลี้ยง รถดำนาครับ รอให้แบะไปเลย ไปเดี๋ยวเราไปนาอ่ะก็โอเคครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแปลงนาแล้วนะครับนี่ที่ปักดำก็คือกขแปดห้านะครับเห็นปะ ก้าเขียวดีนะฮะ แล้วก็นู่นครับ ผมสูบน้ำรอเลยฮะ เห็นปะ เอาเมื่อกี้เอาของไปให้พี่เขาแล้วตรงนู้น สูบน้ำรอเลยเพื่ออะไรเพื่อให้น้ำคุมดินครับ จะได้ไม่รกฮะนาดำนี่ถ้าเกิดน้ำแห้งนะ บอกได้เลย รกครับ หญ้าขึ้นอะไรขึ้นคือถ้าเราสูบน้ำเนี่ยเลี้ยงตลอดเราก็ไม่ต้องฉีดคุมเลนแล้วครับ แต่เราอย่าให้น้ำขาด คือเอาน้ำคุมดินไว้แบบนี้ฮะเนี่ย หล่อให้เสมอเสมอต้นหล่อได้เลยครับ แล้วก็ก่อนปักดำเนี่ย ลูบเทือกทิ้งไว้สัก คืนหนึ่งก่อนฮะคืนหนึ่ง วันหนึ่งกับอีกหนึ่งคืน คือทำเช้าให้มันเสร็จเนี่ยฮะแล้วก็ทิ้งไว้คืนหนึ่งเพื่อให้เลนมันเซ็ตตัวครับต้นก็จะได้ไม่ต้องสเปะสปะคือก็จะตั้งตรงเนี่ยเลนไม่ไหลอ่า นี่ ทีแรกเลยอะถ้าเพื่อนๆจำได้ก็ตรงบ่อจะเป็นหัวคะน้าขวางใช่ครับใช่ไหมครับตอนนี้ผมเอ่อ ทำเป็นแบบ กระทงเดียวเลย เพราะว่าตอนนั้นอะกลัวน้ำไม่ทันแต่ทีเนี้ยไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่า ลองมากี่ไฟวิสองไฟมั้ง น้ำทัน ก็เลยทำเป็นอันโตเลยทีนี้เราก็สูบใส่อันใหญ่อย่างเดียวแล้วก็เดี๋ยวเราปล่อยน้ำล้นข้ามลงมากระทงล่างครับ แล้วก็เดี๋ยวว่าจะลองทำนาสักสองไฟแล้วก็จะลองทำข้าวโพดเพราะว่าเป็นดินทรายครับนาผมดินดินร่วนดินเหนียวปนทราย ไม่เคยทำข้าวโพดเลยอยากจะลองดูเหมือนกัน ไม่น่าจะลองน่าจะลองเอาจริงอะแต่น่าจะเอาให้หมดนี่เลย หมดยี่สิบสี่ไร่เลยเจ๊งให้มันเจ๊งไปครับถ้ามันได้เราจะได้รู้ว่าเออนาเราทำข้าวโพดได้ อ่ะ เดี๋ยวให้เขาดำกันไปก่อนนะครับ ดำสองคันนะฮะไม่น่าจะนานเท่าไหร่ ได้เลยฮะ สังสังเกตว่า <coughs> เลนที่นาผมลึกมากเลยนะ เห็นปะ เกือบครึ่งล้อหน้ารถดำเลยนะมาเลยถูแทบถูมาเลย เพราะว่าผม หน้าดินผมคิดว่าหน้าดินมันเริ่มจะเยอะแล้วครับเพราะผมไม่ไม่จุดไฟเลย ไม่เผาฟางเลยครับ ปั่นหมักฟางมาตลอดฮะเมื่อก่อนนี่ แข็งเก๊ะเลยฮะหน้าดินทำข้าวไงก็ไม่งามหว่านปุ๋ยก็ไม่กินปุ๋ยครับตั้งแต่ผมเลิก รุ่นพ่อก็ยังเผาอยู่แต่รุ่นผมอะผมเลิกเลยแล้วเดี๋ยวนี้พ่อผมก็ไม่จุดฟาง ทุกพื้นเลย เนี่ยแล้วก็หมักเป็นปุ๋ยเป็นอะไรไปฮะ หน้าดินเยอะข้าวจะงามครับ ปักดำอยู่ที่ไร่ละพันนะฮะสิบหกเซน ถ้าดำถี่ก็พันร้อยครับ เขาปลูกเราฮะเขาตกกาให้ กาโคตรงามเลยฮะ อันนี้ผมดำห่างนะครับผมดำสิบหกเซนกอขอบแปดห้า ผมรู้สึกว่าเขาไม่ชอบไม่ไม่ชอบหนาเขาแตกกอดีอยู่ นี่ครับแล้วเขาจะมีคนตามซ่อมให้ฮะเวลาที่รถหยิบไม่ติดนะครับ หยิบไม่ติดคือเนี่ยอย่างแถวข้าวใช่ไหม เขาจะมีระยะของเขา บางแถวแบบหยิบไม่ติดหยิบมาแบบเส้นสองเส้นอะไรเงี้ย เขาก็จะซ่อมให้ครับ เนี่ย แล้วรถเขาก็จะโยนโยนก้าแบบเป็นกระจุบกระจุบไว้ให้แบบนี้ครับ เอาไว้ให้ซ่อม แต่อันนี้รู้สึกว่า เสียน้อย ค่อนข้างที่จะหยิบติดดีครับ เขาบอกว่ามันอยู่ที่อันนี้ฮะพี่คนดำอ่ะเขาเคยบอกผมอยู่ที่ถาดอ่ะที่ แกบที่ว่า เขาโรยมาถ้าแกบมันแน่นดีอะไรดีก็หยิบติดดี แกบดำนะฮะที่ที่ก้าเราขึ้นอยู่บนนั้นนะครับ ก็นี่ครับ <coughs> บ่อ ที่ว่ารั่วผมมาสอดท่อ แล้วก็อุดไว้ที่แรกมันเป็นบ่อหน้าสี่นะแต่น้ำมันรั่วแล้วทีนี้เราดูดไม่ไหวอ่ะคือรั่วเยอะมาก แบบ อย่างกับน้ำประปาปิ้งขึ้นมาเนี่ยไม่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงอ่ะถึงโมเล่เลยอ่ะแต่ทีนี้ผมก็เลย แต่อันนี้เป็นบ่อเก่านะ เอามาสอดมันก็เสี่ยงบ่อตันแต่มันก็ยังไงก็ทิ้งอยู่แล้วก็คือเอาปั๊มหน้าสามอะครับ มาสอด แย่ลงไปในท่อหน้าสี่อ่ะเหมือนจุ่มดูดอ่ะเหมือนจุ่มดูดจากในบ่ออะครับ ก็บะผลที่ได้ก็คือก็ออกดีนะแล้วก็เบาเครื่องด้วย ไม่หนักเลย ไม่เหมือนแบบเอาปั๊มไปจุ๊บกับ ไม่เหมือนเอาปั๊มไปจุ๊บเลยกับท่อที่เราสอดลงไปในดินเลยอ่ะ แย่ไปผมรู้สึกว่ามันเบากว่า จริงเสียงเครื่องผิดเลย หรือจะเป็นพอปั๊มมันเล็กก็ไม่รู้แต่มันก็น่าจะเบากว่าพ่อก็บอกว่ามันเบา โยกก็ โยกง่ายครับ เบา เนี่ย แต่อันนี้เราเอาขึ้นมานะเราไม่ให้ปั๊มมันแช่น้ำนะครับเดี๋ยวเวลาเราจะดูดเราก็ มีเชือกเนี่ยมัดมัดไว้เห็นปะ มัดเอาผ้าเขียนอุดไม่ให้พวกเศษอะไรลงไปในนั้นนะน้ำก็ไม่ให้มันลงไป เวลาเราจะใช้เราก็ ดึงวาล์วขึ้นน้ำก็จะแห้งลงไปฟุบแล้วเราก็หย่อนปั๊มลงไปหย่อนสายพานหย่อนลงไปแล้วก็ ผมมีแท่นเอาไว้ล็อก อยู่ข้างล่างแล้วเราก็ ใส่ ใส่ท่อไปขันน็อตจึกๆแล้วก็โยกแล้วก็ติด ในกรณีที่ ตอนทำเทือก ถ้าเร่งๆอะนะ แต่ถ้าสูบหล่อเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะต้องครับ เพราะสูบทุกวันอยู่แล้ว บ่อนู้นผมขับไม่ได้นะรถดำนา ดูแล้วหลับ เสียงเขาหึ่ม น่าจะแบบเพลินเนาะ แล้วมาเจอนาผมอันเนี้ย อันบนเบลอเลย อันใหญ่ยาว นู่น อืม ก็โอเค เนี่ย ประมาณนี้แหละฮะ แล้วก็ยังไงก็รอติดตามนะฮะ ว่าจะได้ผลผลิตสักเท่าไหร่ ก็ปุ๋ยครั้งนี้ถ้าเกิด รุ่นใหญ่ให้ผมใช้อย่างที่ผมแบบว่าอยากจะใช้นะ ผมจะไม่ใช้ยูเรียเลย แต่ปกติแม่เขาจะให้อัดยูเรียเล็กๆ เขาบอกว่ามันจะได้โตให้มันโตตะพื้นอะไรเงี้ย แต่ผมว่าไม่จำเป็น เดี๋ยวผมจะใช้ ถ้า ถ้าใช้อย่างที่ผมคิดได้นะ ผมจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอธาตุอาหารสามตัว ตัวแรกก็ ผลแรกก็เน้น เน้นตัวหน้ากับตัวกลางสูงๆครับ เพราะส่วนมากผมไปบ้ายูเรียอยู่แล้ว ฟุฟ้าครับ ใช้แต่ยูเรีย แล้วแพงด้วย ลูกก็เป็นพัน พันสาม พันสี่ โอ้ก็แปลงนี้ผมทำเป็น อ่า ข้าวปลูกขายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเก็บ เก็บหญ้าให้ เก็บข้าวปนให้ครับ ถ้ามันมีขึ้นปนนะนะ เพราะแปลงนี้ผมทำแปดห้าตลอด เนี่ย แล้วก็เขาจะเตรียมตลอด ที่แรกผมทำส่งเขา ทำส่งที่เอารถพ่วงมาใส่นะ แต่ผมไม่ทำละ ผมทำขายเอง ก็บวกจากราคาตลาดพันหนึ่ง อย่างโรงสี โรงสีเจ็ดพัน ผมก็แปดพัน ผมเก็บให้ เก็บยาให้แล้ว ซื้อสดหน้า หน้านี้นะ ถ้าซื้อเป็นข้าวสดอะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันเหลือผมก็จะแพ็คถุงขาย แต่ก็ราคาก็ไม่แรง ไม่แรงเหมือนของตลาด ตลาดก็ลูกเท่าไหร่ สี่ร้อยปลายๆเลยมั้ง แต่ของผมน่าจะไม่แรงขนาดนั้นฮะ ลองดูครับครั้งแรก ก็ลองดูเราไม่อยากตกเป็นเบี้ยล่างใครแล้วอะ หนึ่งเราอยากอิสระ คือผมไม่ชอบให้ใครมาชี้ไม้ชี้มือ ไม่ชอบให้ใครมาบังคับกฎเกณฑ์ไง เราทำนาเราต้องการความอิสระใช่ปะ อย่างตอนเราทำส่งเขามันเหมือนแบบ มันทุกอย่างเลยอะ เราจะเกี่ยววันนู้นวันนี้ก็ไม่ได้นะ ล้ม ถ้าล้มแล้วดำเขาก็ไม่เอา เหมือน เหมือน เหมือนเราเสียเปรียบทุกอย่าง รถพ่วงเข้าไม่ได้ ผมก็เอารถเกี่ยวผมเดินส่งให้ ค่าเก็บก็ไม่ส่ง ไม่เก็บค่าเดินไม่อะไรนะ แล้วส่วนถ้าเข้าไม่ได้ รถพ่วงไม่ว่าง เอาหกล้อมา ผมเป็นคนออกเงินอีกอ่ะ จริงๆนะ ผมออก คือจริงๆก็ไม่ควรที่จะไม่ใช่แล้วเราแบกรับรายจ่ายเกินไป คือเราเสีย มีแต่เสียกับเสีย เราไม่ได้มีได้เลย ไม่เอาดีกว่าผมเลิก ถ้าอย่างเงี้ย คือไม่ใช่ว่าคนซื้อเขาไม่ดีนะเขาก็ดีแต่คือแบบนี้เรารับไม่ไหวไง ค่าเข็นข้าววิ่งไปอ่ะอีไฟที่แล้วที่เอาลุงเวียนมาลากแล้วเอารถตลกมาลากอ่ะผมออกค่าลากเกียร์ละสองร้อยอ่ะผมเป็นคนควักเองอ่ะแล้วลากให้บริการให้ดีทุกอย่างจัดให้เต็มที่ไม่ต้องมาอะไรเลยเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องทำอะไรอะไรอะไร ทีนี้ก็ไม่เอาดีกว่าเลิก ขายเองเลย ช้าหน่อยแต่ไม่เป็นไรแล้วของผม แท้แน่นอนเพราะผมถ่ายคลิปไว้ก็เห็นกับตา บางทีเราไปซื้อข้าวถุงมั่วซั่วมั่วตัวอย่างเงี้ยถ้า บางทีเปิดมาเม็ดดำเม็ดแดงก็มีถ้าใครรู้อ่ะบางทีอ่ะ แต่ผมทำนี่ถ้าผมของผมเนี่ยผมรับประกันถ้าไม่งอกไม่อะไรส่งมาเลยรับผิดชอบหมดเอาตังค์คืนไปเลย เพราะเราแฟร์ๆกันอยู่แล้ว ขายของใครเขาต้องอยากได้ของดีของไม่ดีเราก็ไม่ขาย ถ้าขายไปแล้วมันไม่งอกไม่ขึ้นก็เอามาคืนได้ไม่มีข้อแม้อะไรทั้งนั้น ไปก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้พี่เขาดำกันไปแล้วก็เดี๋ยวเรา ไปดูเขาเกี่ยวข้าวต่อก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ รอติดตามนะฮะ แปลงนี้